ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
วันนี้อิงจะพามาสัมผัส พระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะคะ กับบรรยากาศยามค่ำที่มีแสงเรืองรองของเส้นขอบฟ้า ซึ่งเราได้พบกับความงามของสายน้ำเจ้าพระยา และแสงไฟยามราตรีที่ชั้น สามสิบสาม ของ Yao Restaurant and Rooftop Bar ค่ะ โรงแรมแบงคอกมาริออทเดอะสุริวงศ์ได้นำมุมมองของจีนร่วมสมัย และอาหารจีนพื้นบ้านจากเซี่ยงไฮ้และกวางตุ้ง มาบรรจงเสิร์ฟพร้อมกับอาหารแนวใหม่นะคะ ซึ่งคุณสามารถมาสัมผัสได้ที่ชั้น สามสิบสาม ของ Yao Restaurant and Rooftop ค่ะ วันนี้จะพามาชิมอาหารจีนนะคะ จากฝีมือเชฟบรูซฮุยค่ะ ซึ่งเขาเป็น Chinese Modern ที่เอาตำรับอาหารจากรุ่นคุณปู่คุณย่า มาพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณถึงที่กรุงเทพมหานคร คุณสามารถขึ้นมานั่งที่ชั้น สามสิบสาม รับลมนะคะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของมหานครกรุงเทพยามราตรี ที่จำลองมาจากนครเซี่ยงไฮ้ได้อย่างลงตัวผ่านสถาปัตยกรรม แล้วก็อาหาร ซึ่งทางเชฟบรูซฮุยนั้นได้นำมารอเสิร์ฟคุณอยู่ทุกค่ำคืนค่ะ อาหารวันนี้จะเป็นแบบฟิวชั่นนะคะ อย่างทาโก้เนี่ยจะเป็นไส้เป็ดย่าง หรือเบอร์เกอร์เนี่ยจะทำจากแป้งซาลาเปานะคะ แต่หน้าข้างในนี่เขาบอกค่ะเด็ดมาก เป็นหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง ส่วนนี่ค่ะหมี่เป็นหมี่ที่ตีเส้นขึ้นมาพิเศษนะคะ ทำด้วยมือสดๆในแต่ละวันในแต่ละมื้อ ไก่นี่จะเป็นไก่แบบเสฉวนค่ะ รสชาตินี่จะออกแบบแซ่บนิดๆ และตบท้ายด้วยปลาหมึกนะคะ ที่ทอดแล้วมีน้ำจิ้มแบบสไตล์เซี่ยงไฮ้ค่ะ รู้สึกเพลิดเพลินนะคะ สบายตาค่ะ เห็นความงดงามของมหานครกรุงเทพแล้ว รู้สึกที่ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยจังเลยค่ะ ได้ชม ได้ชิม และที่สำคัญนะคะ รู้สึกชิลสบายมาก ผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เหนื่อยล้ามาตลอดทั้งวัน นี่คือการพักผ่อนสายตาและพักผ่อนใจที่เยี่ยมที่สุดค่ะ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ